นะครับวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ใช่ไหมครับศาลจะมีการนัดอ่านคำวินิจฉัยคำพิพากษาเกี่ยวกับเรื่องจะมีการถอนประกัน
ครับ ครับยี่สิบสี่แกนนำ
คุณ ยี่สิบแกนนำ
ครับ
แดงหรือไม่นะครับซึ่งเอ่อก็มีความเป็นห่วงกันหรือว่าไม่มีคนห่วงก็คือคงจะมีคนไปให้กำลังใจเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา
ฮะ
ครับ
ก็เลยมีการเหมือนกับออกเป็นคำเตือนนะฮะเรียกว่าอะไรดีฮะ
ครับคือเขามีการประชุมกับทีมตำรวจเยอะเต็มไป
ครับ
ครับ
หมดเลยแล้วก็ตั้งรั้ว
ฮะ
นะฮะตั้งรั้วตั้งแต่คือถ้าเกิดใครไปศาลอาญาเนี่ยก็จะรู้ว่าธนาคารออมสินกับ
ฮะ
เอ่อ
ครับ
กับตรงหน้าศาลอาญาเนี่ยมันประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้เขาจะกั้นรั้วทั้งหมดไม่ให้
อืม ครับ
พูดง่ายว่ากันมวลชนที่จะไปให้
ครับ
อืม
กำลังใจเข้าไปในศาล
อืม ครับ
แต่ว่า
จะเข้าได้เฉพาะบางคนเท่านั้น
ครับแต่สิ่งที่
ที่เกี่ยวข้อง
น่าสนใจคือต้องดูพาดหัวตามหนังสือพิมพ์ที่ลงฮะ
ครับ
อืมต้องชัดๆแต่ละอันนี่จะเห็นเลยว่าแบบยกเว้นเครือมติชนจะลงไม่เยอะ
ครับ
นะถ้าเป็นไทยโพสต์ไทยรัฐอะไรเงี้ยฮะก็จะแบบห้ามแดง
อืม
ครับ
อืม
นะครับ คือลงกัน หนักๆนะฮะ
ครับคือมีมีวิธีเรียกหลายแบบฮะก็คือเป็นคดีของตู่
อืม ครับ
อ่า
อ่าตู่ก็คือให้ภาพเหมือนกับ
อืม
เป็นผู้ร้ายใช่ไหมแต่ทั้งทั้งที่กรณีนี้เป็นการพิจารณายี่สิบสี่คน
อืม อืม
ฮะคือเหมารวมไม่ได้ฮะใช่ไหมฮะคุณตู่อาจจะพูด แต่คนอื่นอาจจะไม่ได้พูดก็ได้
อืม
คนอื่นอาจจะสมควรถอนประกันหรืออาจจะไม่โดนไม่ควรโดนทั้งหมดก็ได้คือ
ครับ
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 แต่ว่าเหมารวมแล้วก็ให้ภาพคือผมคิดว่าสื่อเนี่ยพยายามให้ภาพของกรณีแกนนำเสื้อแดงเนี่ยกลายเป็น
ผู้ร้าย
ผู้ร้ายแล้วก็คุกคามศาล
อืม
ครับคือ
อืม
คือเราถูกเรามักจะเห็นเรื่องนี้เนี่ยเราถ้าเราอ่านสื่อแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคือถ้าเราไม่เข้าใจสื่อไม่รู้ทันสื่อเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างศาลกับ
กับ
กับ
เสื้อแดง
เสื้อแดง
ครับ
นะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยสื่อสื่อเองนะคะที่อยู่ตรงกลางระหว่างศาลกับเสื้อแดงนะฮะ
อืม อืม
ครับ
แล้วสื่อเนี่ยไม่ใช่แค่รายงานข่าวแต่เขาผลิตข่าวด้วย
ครับ
ใช่ไหมคือเขาผลิตเขาผลิตกรอบในการอธิบายเรื่อง ใช่ไหมฮะซึ่งมันเป็นกรอบที่อธิบายในลักษณะที่ว่าเสื้อแดงมีแนวโน้มที่จะเบี่ยงเบนไปทำพฤติกรรมที่แตกต่างจากการมายืนเฉยๆอะมาฟังเฉย
ก็คือการรายงานข่าวของสื่อหลายๆแห่งเนี่ยมันเต็มไปด้วยอคติแล้วก็สิ่งที่ได้มีการคิดไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นบริบทของภาษาที่มันถูกนำมาใช้
ๆอ่า ใช่ อ่า
ในการรายงานเนี่ยมันจะมีอารมณ์มันจะมีความรู้สึก
อ่า
สอดแทรกไปนั้นทั้งที่สิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันคือแฟกต์ว่ามันจะมีการไต่สวนวินิจฉัยการถ่ายถอนการประเอ้ยถอนประกันหรือไม่แค่นั้นเอง
ครับ ครับ ครับทีนี้มันก็เลยกลายเป็นสักสามเรื่องที่คุยกันนะฮะหนึ่งก็คือคิดว่าอาจจะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนว่าจะทำอะไรมากกว่าปกติ
ใช่ไหมฮะ อืม อืม
สองไปจะไปโฟกัสที่เรื่องความรุนแรง
ครับ
เชื่อว่าจะมีความรุนแรง
เชื่อว่า
ครับ
และสามเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีการเผชิญหน้าระหว่างตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐกับม็อบทั้งๆที่
อืม
ผมคิดว่าทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นม็อบเหลืองหรือม็อบแดงนะฮะทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย คนจำนวนมากของม็อบเขาไม่ได้สร้างความรุนแรง
ครับ
อืม
แต่ว่าเวลาสื่อเล่นข่าวเนี่ยจะไปโฟกัสที่จุดที่เป็นความรุนแรง
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ภาพว่าคนทั้งหมดเนี่ยเวลาเขามาชุมนุมเขาไม่ได้จงใจจะออกมาสร้างความรุนแรงไงแต่สื่อเนี่ยออกข่าวอย่างนี้ซึ่งผมรู้สึกข่าวนี้มันมันให้ความรู้สึกเดียวกับตอนที่เสื้อแดงเข้ามากรุงเทพวันแรกแล้วรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ประกาศเอ่อไอ
อืม
เขาเรียกอะไรนะกฎหมายความมั่นคงภายในใช่ไหมฮะ
ครับ
เริ่มเริ่มต้นจากลักษณะเดียวกันก็คืออ้างว่าเพื่อเตรียมการไว้ก่อนแต่ณจังหวะที่คุณบอกว่าเตรียมการไว้ก่อนนั่นแหละคือการที่คุณไปสร้างภาพให้อีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็น กลายเป็นปัญหาขึ้นมาทันที
อืม
ครับแต่อันนึงก็คือในทางสื่อแล้วเขาก็ต้องเขาก็จะพูดว่ามันก็เป็นข้อเท็จจริงไงฮะใช่ไหมการที่ศาลมากัน
นะครับ อืม ครับ
อย่างนั้นหรือว่าศาลเอ่อเลือกปฏิบัติหรือว่าปฏิบัติกับบุคคลอย่างไม่เท่าเทียมกันก็เป็นปัญหาคือมองว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปและมีโอกาสหรือว่ามีภาพของการคุกคามได้
อืม ครับ อืม อืม
อืมแต่มันอยู่ที่แต่มันอยู่ที่การพาดไงถ้าคุณพาดว่าห้ามแดงคุณพาดแบบหนึ่ง
คือศาลเลือกปฏิบัติไหมล่ะ ครับ ครับ
ใช่ไหมคุณอาจจะพาดแบบอื่นได้ไหมล่ะถ้าคุณถ้าคุณจะเอาใจช่วยฝ่ายแดงคุณต้องพาดอีกแบบเช่น
ไม่แต่ว่าอันนี้มันมา
ศาลกลัว
ไม่แต่มันมาจาก
หรือว่าตีตนไปก่อนไข้อะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่แต่มันมาจากอาจารย์พีชมันมาจากเลขานุการศาลอาญาคุณอรอุษากฤษณรวมจันทร์รัตนศรีบอกว่าจะไม่อนุญาตให้คนเสื้อแดงเข้ามาในรั้วศาลให้อยู่แต่ข้างนอกเท่านั้นนี่คือทุกฉบับโค้ดประโยคของคุณอรอุษาเหมือนกันหมด
ใช่ไหม ครับ
ครับ
ผมก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อหลากสีมาเข้าได้เหรอฮะ
แต่ว่าวิธีการ quote ไม่ได้เอาไม่ได้เอาประโยคนี้ขึ้นมา quote ที่ตัวพาดหัวไงเพราะถ้า
เออ
quote อย่างนี้เนี่ยศาลจะถูกมองได้เหมือนกันว่าเฮ้ยคุณเลือกปฏิบัติไง
ครับ
อืม
แต่คุณไม่ได้ quote นะคุณไป quote ห้ามแดงใช่ไหมฮะคือลักษณะการ
อืม
quote มันไปโฟกัสที่ว่ามันจะต้องมีความรุนแรงเกิดขึ้นแน่ๆไง
อืม
นะครับที่ quote แบบนั้นจะให้เห็นว่าคุณรังแกเขาหรือเปล่าไง
ครับ
ใช่ไหมคือมันอยู่ที่วิธีการ
แต่ว่าถ้าเกิด คิดเข้าข้างสื่อก็คือสื่อก็สะท้อน
อืม
ภาพอคติที่ศาลมีต่อคนเสื้อแดงได้ไหมศาลนี่ไม่ได้หมายถึงผู้พิพากษาหรือว่าตัวองค์คณะหมายถึงว่าเออ
เออแต่ว่าโดยโดยองค์รวมทั้งหมดอะ
เป็นไปได้ไหมว่าสื่อเองก็อ่านทางศาลออก
อืม
ว่าศาลเองเนี่ยกังวลเรื่องเสื้อแดงคืออคติหรือกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยสะท้อนออกมาว่าห้ามแดง
อืม ว่าไม่ได้มีการย้อนกลับไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาคือภาพที่มีคนไปให้กำลังใจคุณจตุพรมากมายในวันนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มาซึ่งการประชุมเมื่อวานนี้แล้วก็ออกมาว่าวันที่
ครับ ครับ
เก้า จะมีการห้ามเข้าตามพื้นที่ต่างๆอย่างสื่อมวลชนที่ไปเนี่ยต้องมีการแจ้งรายชื่อก่อนและแต่ละจุด
ครับ ครับ
ก็จะมีการจำแนกด้วยบัตรด้วยแต่ละสีต่างๆอีก
อ่า
ครับ
คือ ผม
คือ
ผมรู้สึกว่าประเทศนี้มันคล้ายๆแบบยุคอาณานิคมอะที่แบบคนกลุ่มน้อยเขาปกครองคนกลุ่มใหญ่แล้วก็แบบ
อืม
พอ
กีดกัน
พอมวลชนหรือคนที่ถูกปกครองเขาต้องการไปยืนฟังอะไรสักอย่างก็จะห้ามเขาหมดผม
ก็ต้องกันใช่
อืม
นึกถึงอินเดีย <laughs> เมื่อสัก
ครับ
หลายสิบยี่สิบสามสิบหรือห้าสิบปีร้อยปีก่อนยังไงไม่รู้
ครับคือคือ
อืม
นะ
สิ่งที่ผมอยากพูดเนี่ยคือว่าไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลตัวตัวเอ่อตัวผู้พิพากษาซึ่งมีอิสระในการ
ครับ
ครับ
พิจารณาคดีแต่ผมคิดว่าอะไรทำให้คนเสื้อแดงไม่มั่นใจศาลจึงมากันขนาดนี้ทั้งทั้งที่การพิจารณาคดีมันอยู่ใน
ครับ
อยู่หน้าบัลลังก์เนี่ย
ครับ
มันไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามวลชนไปใช่ไหมแต่อะไรทำให้มวลชนต้องไป
อืม
ครับ
ศาลต้องคิดว่า
อืม
ใช่
พฤติกรรมแบบนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปกันอย่างนี้ไปใช้บัตรสีแบ่งเพศอย่างนี้หรือไม่
อืม
อ่า
นั่นแหละที่ทำให้คนแสดงต้องมา
ครับ
อืม
คุณยิ่งไปทำอย่างนี้ เจ้าที่ศาลเนี่ยนะยิ่งไปทำอย่างนี้วางเกณฑ์อย่างนี้ยิ่ง คนแสดงยิ่งรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆไงถูกแบ่งถูกเป็นคนอีกชนชั้นหนึ่งถูกเป็นคนใต้ปกครองใต้อาณานิคม
ครับ ครับ แล้วเกมจริงๆมันไม่ใช่คำตัดสินไม่ใช่ฮะ มันเป็นการเรื่องประกันหรือไม่ประกันใช่ฮะ
ใช่ครับ
เออถอนหรือไม่ถอน
ซึ่งมันยังไม่ใช่การตัดสินด้วย
ครับ
ฉะนั้นมันโดยโดยหลักจริงๆถ้าเกิดคุณไปพลาดอีกมุมหนึ่งปุ๊บถ้าคุณเอาใจช่วยเสื้อแดงเนี่ยมันมันกระบวนการทั้งหมดมันเป็นกระบวนการที่ไม่เป็นธรรมต่อเสื้อแดงด้วยซ้ำใช่ไหมว่าว่าจริงๆมันเป็นการว่าจะเอาเก็บเข้าไว้ในคุกแล้วอยู่ข้างนอกทั้งๆที่เขาไม่มีแนวโน้มว่าเขาจะหนีไง
อืม อืม ครับ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องการพิพากษาว่า
ใช่ใช่ใช่
อืม
ถูกผิดเลยไง
ใช่ ฮะ
มันยังไม่ใช่
อืม
step นั้นเลยด้วยซ้ำ
ประเด็นประเด็นนี้น่าสนใจใช่เพราะว่ามันเป็นสิทธิพื้นฐานอยู่แล้วเขา
อืม
อ่า
ไปเพื่อ
ครับ
เขาจะได้รับการประกันตัว
จะ เออ
อืม
มันเป็นสิทธิการประกันตัวซึ่งตอนนี้ก็ยังมีคนที่ไม่ได้รับการประกันตัวอีกมากมาย
อีกมากใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะถึงไม่มีใครเล่นประเด็นนี้ไง
อืม
ครับ
อืม
ใช่ไหมทุกคนเล่นตามแบบว่าประเด็นแค่ว่ามันต้องมีความรุนแรงคือโฟกัสของเรื่องอยู่ที่ความรุนแรง
แต่
คือมันมันมองไกลไปก่อนไงฮะ
ครับ ฮะแต่มองศาลอย่างเข้าใจเนี่ยก็คือโอเคศาลมีอำนาจวินิจฉัยว่าจะไม่ให้ประกันก็ได้ใช่ไหม
อืม อืม
อ่า
ในกรณีคุกคามพยานหรืออะไรซึ่งเป็นข้อยกเว้นนะฮะแต่ศาลถ้ากรณีอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กังวลว่าถ้ามี
อ่า
การพิพากษาว่าให้ถอนประกันเนี่ยกลัวว่าจะคุมอารมณ์ม็อบไม่อยู่
แต่อันนั้นมันไม่เกี่ยวไงมันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่เป็นหน้าที่ของศาล
อืม
ซึ่งถ้าจะเล่นข่าวนั้นมันควรจะเป็นข่าววิเคราะห์ว่าตกลงมันมีมูลพอที่จะควรให้ถอนประกันหรือประกันซึ่งมันน่าจะเป็นข่าวในการวิเคราะห์ว่าคุณคิดว่าศาลจะคิดยังไง
มีมูลพอที่จะถอน ประกันหรือไม่อืม
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วประชาชนจะได้รู้สึกว่ามีความรู้มากขึ้นว่าข้อกฎหมายมันเป็นยังไงอันนี้ไม่เกี่ยวเลยเ
ครับ
อืม
ป็นเรื่องม็อบ ม็อบหน้าศาลไม่ใช่เรื่องว่าเนื้อหาสาระว่ามันสมควรหรือไม่สมควรเขาไปพูดว่าอะไร
ครับ
นะครับอันนี้ไม่ใช่คดีหมิ่นสถาบันนะฮะ
อืม
ครับ
คดีหมิ่นศาลเนี่ยฮะ
ไม่เอ่อเอ่อหมิ่น
ก็เป็นเป็นเป็น
หรือมี
ประมาท
เป็นประมาท
หลายอัน
ตุลาการศาล
ตุลาการศาล
ใช่แต่ว่าไม่ใช่
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
คดีหมิ่นหนึ่งหนึ่งสองไง
ใช่ครับ
อ่า
ฉะนั้นมันน่าจะมีการถกเถียงพูดคุยกันได้ไม่ใช่เหรอ
ในแง่ของประเด็นข้อกฎหมายมากกว่าจะมาคุยกันเรื่องของการจำกัดสิทธิเสรีภาพ
ใช่ เอ่ออันนี้จริงๆคือเรื่องของการจำกัดสิทธิเสรีภาพหรือเปล่า
ครับ
อืม
ผมผมกังวลฮะคือศาลเนี่ยไม่รู้ว่ามีทีมยุทธศาสตร์หรืออะไรนั่งคิดภาพรวมๆภาพใหญ่ๆหรือเปล่าว่า
ใช่ไหม
คือศาลเนี่ยไม่ว่าจะเราเอ่อคนแสดงจะเอาอำมาตย์ไม่เอาอำมาตย์ยังไงก็ต้องมีศาลใช่ไหมศาล
อืม
อืม
ต้องมีอยู่แล้วในทุกระบอบ
ครับ
การปกครองแต่ศาลกำลังจะยื่นหน้าออกมาว่าฉันนี่คือตัวแทนอำมาตย์คือทำให้คนรู้สึกว่านี่แหละคืออำนาจอำมาตย์หัวแถวเลย
ถ้าสมมติเมื่อวานนี้ผมเป็นเลขาศาลเนี่ยนะครับติดต่างคือไม่ไม่ผมไม่ได้จะไปเป็นแคนดิเดตอะไรนะฮะ
ครับ
ผมจะ ใช้วิธีการอีกแบบหนึ่งแทนที่ผมจะออกมาพูดอย่างนี้ ผมน่าจะออกมาให้ความรู้กับคนเสื้อแดง
ครับ
ถ้าคนคิดว่าเขาไม่มีความรู้ คือมาอธิบายให้ฟังว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าการประกันหรือถอนประกันหรือไม่ถอนประกัน ไม่ได้มีผลต่อรูปคดี
ครับ
มันเป็นเรื่องของระเบียบแบบแผนที่ต่อให้แม้ว่าคุณจตุพรจะอยู่ในศาลก็ไม่ได้แปลว่า
อืม อืม
ไม่ได้แปลว่าคุณจตุพรผิด มันยังอยู่ยังอยู่ในกระบวนการ
อืม อยู่กระบวนการไต่สวนอีก
ครับ
แล้วใน
นะฮะ
ในในการที่อยู่ในศาลนั้นก็ปลอดภัยอาจจะดีกับคุณจตุพรด้วยซ้ำ
ครับ
คือให้ให้แสดงเข้าใจว่าพรุ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องของผลแพ้ชนะ
อืม
มันเป็นขั้นตอนในกระบวนการผม
ขั้นตอนหน่วนเท่านั้น
ทำไมไม่ออกมาอธิบายเรื่องเหล่านี้ให้คนทุกฝ่ายเข้าใจว่านี่ไงศาลเป็นที่พึ่งพาของทุกฝ่ายบางทีในหลายกรณีเขารู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ข้างนอกคุณอาจจะปลอดภัยน้อยกว่าอยู่ข้างในด้วยซ้ำไง
อืม
ครับ
คือไม่ใช่เป็นเรื่องเรื่องระหว่างตัวศาลกับแกนนำเสื้อแดงแต่เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมซึ่งมันต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดไปอ่านบางฉบับ
ใช่ไหมคืออย่างนี้เสื้อแดงอาจจะรู้สึกว่าเออเออมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นฟังที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แต่ว่าในบางฉบับก็ได้มีการพูดไม่ได้ลงเรื่องแดงเลวร้ายเกินไปนะอย่างเช่นโพสต์ทูเดย์ก็บอกว่าศาลขอแดงอยู่นอกรั้วหวั่นมีมือที่สามอันนี้
ครับ อ่า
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 อ่าเห็นไหม
อ่าอันนี้
อ่า
เห็นไหมเห็นไหม
อ่า แล้วก็ได้ลงสิ่งที่คุณจุมพจน์ชูวงศ์รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาได้บอกว่าขอทำความเข้าใจว่าในวันที่เก้าสิงหาคมยังไม่มีการชี้ชัดว่าจะมีการเพิกถอนการประกันจำเลยหรือไม่อันนี้คือ คือ
อาจจะเลื่อนไปอีก
อ่าอาจจะเลื่อนไปอีก
อ่าเห็น
ครับ
อ่า
ไหม
นะฮะ
คือผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีความพยายามในการสร้างบรรยากาศปลองดองจริงเนี่ยอย่างนี้ไม่ปลองดองคือ
ครับ
อืม
ศาลเองก็จะต้องอ่าต้องให้สัมภาษณ์แบบเนี้ย
อ่า
อ่าต้องต้องเข้าใจ
อืม อืม
เข้าใจมิติของความไม่เป็นธรรมที่เขาได้รับ
คือให้เห็นว่าเขาไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
อ่า
แต่แต่บางทีอย่างที่อาจารย์พิษก็ว่าเหมือนกันถ้าเกิดบางทีศาลอาจจะให้สัมภาษณ์แบบนี้แต่ว่าสื่อออกมาเขียนไง
ใช่ไหม นี่ไง
ครับ
อ่า
<laughs> พอสื่อมาเขียนแบบนี้มันก็เลยออกเป็นแบบนี้อ่ะ
ผมพยายาม แต่คนชูคนชูว่าเขาเป็นสื่อเขาต้องแบบว่า
ไม่ไม่ผมพยายามจะมองหลายหลายมุมฮะมีฮะมีสื่อแบบนั้นก็มีฮะใช่
พยายามคิดด้วยไงให้มันไหลมุมหนึ่งไง
ฮะ
ไหมฮะ
<laughs> แต่อย่าเหมารวมอย่าเหมารวม
แต่ก็ แต่ก็คือพยายามให้ผู้อ่านของเราเออผู้ชมของเราเนี่ยได้เข้าใจมองสื่อแบบเข้าใจ
อืม
อืม
บางทีเขา ใส่แว่นอ่าแว่นเขาสีเหลืองหน่อย
อืม
อะไรเงี้ยฮะคือเขาติดกล้องให้เราอะแหละฮะทำให้เรา ไม่เห็นในเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นแต่บางทีก็
อืม
สิ่งที่เห็นก็ปลอม อ่า
นะฮะ